วันแรกกับการที่เราจะไปรับของ ในการส่งของ ตามบ้านครับ โดยเราเราจะใช้รถสี่ประตู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันแรกเราจะไปทำเรื่องแบบไหนมั่ง แล้วก็จะต้องเจออะไรมั่งเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปว่า เขาจะให้ของกี่ชั้นกี่ชิ้นวิ่งเขตไหนกัน เรามาลุ้นกันครับวันแรกในการ วิ่งของบริษัท บริษัทหนึ่ง พิกัดที่เขาส่งมาให้ ว่าจะไป บริษัทเรืองโรจน์บริษัทตรงไหนผมก็ไม่ไม่รู้วันแรก วันแรกมันก็ เอาเรื่องอยู่ครับ เส้นทางออกจาก ป่าเขามันก็ยากหน่อยเพราะทุกไม่เคยออกแต่เช้า ประมาณ ออกไปรับของก็ไปไปกลับวันละสามวันละหกสิบโลครับหกสิบกว่าโล แล้ววิ่งตามบ้านอีกก็ อาจจะอยู่ในร้อยโลก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะวิ่งส่งของแล้วครับเนี่ยมันก็จะมี พนักงานมาเตรียม เตรียมลงของส่งของรับของกัน วันเนี้ย วันแรกมันเป็นโกดัง รถ วิ่งของส่วนกลางมาละ เราก็จะ ดูว่าเขาจะ ให้เราได้ของ สิ่งของประเภทไหนบ้างที่เราจะไปส่งแล้วเราจะวิ่งเขตไหนลุ้นกันครับ จุดรับรับพัสดุด้านหน้าครับของรถที่จะมารับของแล้วแต่คนเข้าใหม่นี่ต้องรอสแกนก่อนครับ รอสแกนเขากำลัง คัดแยกของอยู่ข้างในตอนเนี้ย มาดูการ ส่งของวันแรกครับเพื่อนๆ เหมือนเดิม ส่งของวันแรกมันเราจะเจออะไรมั่งก็คือมาดูรายงานตัวสแกน และสแกนชื่อ แล้วก็ รอรับของ รอรับของว่าเราจะอยู่ตำบลไหนตกตรงไหนยังไงเนี่ยเพื่อนให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่า วิ่งส่งของ บริษัทแฟลชครับ บริษัทนี้รับผู้หญิงด้วย แล้วก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือ วิ่งตู้ลงคลัง เนี่ย วิ่งตู้ลงคลังก่อนที่เราจะได้วิ่งตู้ลงคลังนี่เราเราต้องเป็นพนักงานส่งตามบ้านก่อน พอส่งตามบ้านจนมันคล่องแล้วรู้ลู่ทางแล้วเราก็ ขยับขยายครับเพื่อนๆ ขยับขยาย ในการทำงานของเรามันก็จะเก่งขึ้น ได้สี่สิบชิ้นครับหมู่บ้านเดียวกัน สี่สิบชิ้นเรียงทดทดลองงาน ทดลองงานสี่สิบชิ้นไล่ไปเลยทั้งเก็บเงินทั้งไม่เก็บเงิน ก็ปวดหัวอยู่ ก็จะจะเรียงของขึ้นรถแล้วครับเนี่ยอันนี้ผมเอาแค่หมู่สี่หมู่เดียววันนี้ เราก็ได้ของ เรียงตามลำดับนี่ส่งก่อน แล้วนี่ส่งทีหลัง ก็สี่สิบกว่าชิ้นครับเราก็จะลุยกันเลยครับวันนี้ แบบ วันแรกของเราไปลุยกันเลย ได้ของแล้วคราวนี้เราก็จะไปส่ง เป้าหมายแรกเราคือ ไปอีกสิบกิโล เข้าหมู่บ้านครับแล้วเราก็จะจะไล่ เช็คเบอร์ ในการส่ง ของอยู่ในแคปแล้วก็ กระบะรถเรา ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วครับ แล้ววันนี้เราก็วิ่งมาได้แล้ว ครึ่งวันบ่ายสองแล้วครับแบตโทรศัพท์หมดเราต้องแก้ไข ไปซื้อ power bank มาใหม่ ส่งของไปแล้วยี่สิบกว่าชิ้นเหลือยี่สิบกว่าชิ้นครับถึงจะจบงานแล้วก็ส่งงานเขา วันนี้ผมก็วนอยู่ใน คลองหินลาดนี่แหละครับ วนไปบางทีเส้นเก่านี่แหละเข้าออกเข้าออก บ้านหลังถัดกันไปก็มี ยังไม่เป็นหลง หลงบ้าน บางทีซอยนึงนี่ ส่งสามบ้านแต่คือ ย้อนกลับออกไปแล้วก็กลับมาใหม่ย้อนกลับออกไปแล้วก็มาส่งใหม่เนี่ยครับ ยังงงๆอยู่วันแรกดูเพื่อนๆแถมปัญหาเกิดอีกโทรศัพท์แบตหมดต้องไปหา power bank อีก แล้วก็กินข้าว บ่ายโมงเกือบบ่ายสองครับ เราก็ถึงจะลุยต่อนี่ เดี๋ยวเพื่อนคอยดูว่าคันนี้ผมจะส่ง สี่สิบชิ้นนี่สี่สิบ สี่สิบห้าชิ้นนี่จะเสร็จกี่โมงครับ หลังจากส่งเสร็จแล้วนี่ต้อง เอาเงินไปเข้า ส่งกลับแล้วก็เคลียร์บัญชีจบงานวันนี้ นี่เมื่อกี้ผมแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับอร่อยมากเลย เราก็จะดูเส้นทางเรา เขามีเบอร์โทรให้เราโทรหาลูกค้าก่อน ก็ไว้แค่นี้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะลุยกันต่อแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบงาน รายการยาวเลยเนี่ยเพื่อน สามหน้ากระดาษวันเนี้ยสี่สิบชิ้น ที่เราจะต้องส่ง เป็นอะไรที่มัน ท้าทายมากเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยตรงเนี้ยผมเข้าสองรอบเนี่ย ไล่ในสองก้อนเนี่ยผมวนมาสองรอบละวนเดี๋ยวนี่คอยดูเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะต้องวนๆมาเส้นนี้อีกเพื่อนๆคอยดู ไม่เชื่อ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ของผมก็เหลือจากวันนี้ตีกลับมาที่บริษัทครับมาเช็คของว่า อันไหนมันตกหล่นแล้วเราก็จะไปส่งต่อพรุ่งนี้ บางเจ้าก็คือไม่รับโทรศัพท์บางเจ้าก็คือคืนของวันนี้คืนมา ได้ไปสี่สิบเก้าชิ้นคืนมาอยู่ สี่ชิ้นวันนี้ สี่ชิ้นก็ถือว่า วันแรก วิ่งวนในหมู่บ้านอย่างเดียวครับ ก็เอาเรื่องเดี๋ยวนี้มาส่งงาน ส่งงานแล้วก็โอนตัง เข้าบริษัทก็จบงานผมครับวันนี้ในการวิ่งของ อันนี้ของของที่เอาไปไม่ครบครับวันเนี้ย ตกหล่นอยู่ โทรเคลมลูกค้าใหม่ว่าพรุ่งนี้จะต้องส่งงานใหม่ แล้วก็รับของใหม่ด้วยเพิ่มเข้าไปอีกครับวันนี้ก็เป็นอันจบงาน ในการส่งสินค้าออนไลน์ผมวันนี้ แต่ละเจ้าก็จะมีของเหลืออยู่แต่ละเจ้านี่นี่รายการของผมพรุ่งนี้มีมาอีกเยอะแยะครับแต่ละเจ้าก็เหลือของอยู่ เนี่ยในการโทรหาลูกค้าต้องโทรให้ติดสิบห้านาทีเว้นสิบห้านาทีเว้นสามครั้งครับ ถ้าไม่รับก็คือตีกลับเลยทันที ของ ผมก็จะเอาเงินเข้าบัญชีบัญชีเข้าบริษัทแฟลตครับตอนนี้ยอดผมวิ่งวันนี้ ได้ห้าพันกว่าบาท เงินเงินส่งของนะครับที่เก็บมาแต่ละแต่ละ แต่ละคน ส่วนผมเฉลี่ยแล้ววันนี้ผมได้ สามร้อยกว่าบาทวันเนี้ย ไม่รวมค่าน้ำมันนะครับวันเนี้ยวันนี้ถือว่าเป็นวันทดลองงานขาดทุนครับวันนี้ผมขาดทุน แต่ก็ลุยต่อลองดูครับ